ดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำปกใน GoodNotes กันนะคะ นี่เราก็จะได้เป็น artwork แบบก็ต้องเข้าไปใน Pinterest นะคะ แล้วก็ search ดาราเกาหลีที่ตัวเองชอบเลยนะคะ ซึ่งเราอะชอบอีจงซอก เราปลื้มนางมาก นางน่ารักมากเวอร์เวอร์แล้วเราก็จะมาหารูปนางกัน อ่ะได้เป็นรูปนี้ใช่ไหม แล้วก็กดที่ สาม จุด แล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดรูป
อันนี้ก็ได้อะแล้วเราก็ save มา แล้วก็ดาวน์โหลด เริ่มจากขั้นแรกก็ไปที่ layer นะคะ แล้วก็จะเลือกสีที่ตัวเองชอบว่าเราอยากได้สีอะไร แล้วก็ลากลงมาเลย แล้วก็ได้แบบนี้นะคะ ต่อมาแล้วก็กดบวกเพิ่ม layer อีกครั้งนะคะ เพื่อที่ทำเป็นสันปกนะคะ ที่เครื่องมือที่สาม แล้วก็กดคำว่า rectangle นะคะ แล้วก็ color fill ค่ะ อ่ะแล้วเราก็เลือกสีก่อนว่าเราอยากได้สีอะไร อ่ะ เช่นสีน้ำเงิน เออ สีน้ำเงิน แล้วก็นี่ทาไปเลย อย่างนี้ โอเค แล้วเราก็เพิ่มอีก layer หนึ่งเพื่อเป็นสันปกให้เป็นแบบ detail นะ อ่ะ
นี่อะไรอย่างนี้เป็นขอบแบบนี้ เสร็จเรียบร้อย Insert a photo ก่อนนะคะ อ่ะ เราก็เลือกรูปนี้มาใช่ไหม จากนั้นให้ที่ ให้ทุกคนไปที่เครื่องมือที่ สาม กดคำว่า freehand นะคะ แล้วก็เอา color fill ออกค่ะ จากนั้นเราก็ตัดเลยค่ะ ตัดตามที่ตัวเองต้องการเลยนะคะ
คือเวลาที่ทุกคนตัดเสร็จแล้วอะ อย่าเพิ่งตัดให้สุดถึงตรงกลมๆตรงนี้นะคะ เราอะจะทำการแย้งมันออกมา ออกจากนอกรูปเลย เพื่อเอาพื้นหลังข้างหลังออกไปอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็กดเครื่องหมายข้างบนที่สี่นะคะ แล้วก็กดเออเอาภาพนี้ออก อ่าเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็ยังจะเก็บไม่ละเอียดมาก เราก็ใช้เครื่องมือลบเลยนะคะ เพื่อเก็บรายละเอียด อันนี้ก็เป็นแล้วแต่ ถ้าอยากทำขอบนะคะ ก็ไป duplicate เลื่อนทางเลื่อนทางซ้ายแล้วก็ duplicate นะคะ แล้วก็เลือก layer ข้างล่าง พอจากนั้นเราก็ Gaussian blur นะคะ แล้วก็กดคำว่า layer เราจะให้ขอบอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ก็ได้ค่ะทุกคน แล้วแต่ทุกคนเลยลองเลือกดู แล้วก็กดที่เครื่องมือที่สาม แล้วก็เป็น automatic นะคะ เราก็เลื่อนเลยว่าเราอยากได้หนาบางเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้เราอยากได้หนาเท่านี้ แล้วเราก็มาที่ layer กดเพิ่ม layer นะคะ แล้วเราก็อยากได้สีอะไร เราอยากได้สีขาว แล้วเราก็ลากมาใส่เลยค่ะ เราก็จะได้เป็นขอบแบบนี้ นี่น่ารักไหม นี่ อ่ะ เป็นกรุ๊ปไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ให้มันเป็นพื้นพื้นหลังนะคะ เพื่อนๆก็เลื่อนออกมาก่อน แล้วก็กดเครื่องมือที่สอง แล้วก็เป็น Heals นะคะ แล้วก็เป็น Layer ค่ะ แล้วก็มากลับตรง Brightness ทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็เลือกเลยว่าอยากให้มันเข้มอ่อนหรือบางนะคะ เราอยากได้ประมาณเท่านี้ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าอยากได้เท่าไหร่ หรือเพื่อนๆคิดว่าเออพื้นหลังมันรู้สึกว่ามันแข็งเกินไปนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับตรงนี้กดที่ตัว N ค่ะ แล้วก็เลื่อนนะคะ ให้มันรู้สึกว่าบางโปร่งๆขึ้นมากขึ้นนะคะ อ่ะเราก็จะได้ประมาณนี้
กดเพิ่ม layer ก่อนนะคะ แล้วก็มาที่ตรงขวาสุดนะคะ แล้วก็กดเป็น color fill ค่ะ นี้เราก็จะทำแบบนี้ แล้วแต่ทุกคนชอบเลยนะคะ นี่เป็นไซส์ประมาณนี้ก็ได้คำว่า subject subject อาจจะเป็นการเพิ่มสีอย่างนี้ แต่ถ้าทุกคนไม่ชอบสีแบบนี้นะคะ ก็กดที่กดเข้าไปตรงนี้แล้วก็กดที่ Range Size นะคะ จากนั้นก็กดคำว่า Alpha Lock ถ้าทุกคนอยากได้เป็นสีอื่น
ก็ระบายเลยนะคะนี้มันก็จะล็อกให้เราไม่ออกขอบนะคะ อันนี้คือง่ายมากๆทุกคนอยากให้ทุกคนแบบลองดูคือวิธีนี้คือเราทำตลอดเลยใช่ตอนเราทำงานแล้วก็แบบเออเนี่ย
ทุกคนต้องกดเอา Alpha ออกก่อนนะคะ แล้วก็กดที่อันนี้ หรือว่าจะเลือกเป็นอันไหนก็ได้ แต่ว่าเราจะเลือกเป็นอันแรกนะคะ นี่เราก็จะดึงขึ้นดึงลงอย่างนี้ เป็นอันเสร็จสิ้น มันก็จะเป็น curve ๆแบบนี้นะทุกคน นี่น่ารักมาก
GoodNotes นะ แล้วก็กดคำว่าบวกตรงนี้ แล้วกดคำว่าสมุดโน้ต จากนั้นแล้วเราก็เลือกกระดาษไปเลยว่าเราอยากได้อันไหนอ่ะเราอยากได้อันนี้กดคำว่าสร้าง
ต่อมาเราก็มา
ค่ะ ก็กดบวก แล้วก็จากรูปภาพ กดเพิ่มเป็นโฟลเดอร์นะคะ แล้วก็เลื่อนมาไว้ข้างหน้าอย่างนี้ แล้วก็กดคำว่าเลือก ลบอันหน้าปกตรงนี้ออกนะคะ ลบทิ้ง แล้วก็เสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็ปิดค่ะ แล้วเราก็ไปดูข้างหน้าว่าได้ไหม นี่เราก็จะได้โฟลเดอร์ เราก็จะได้โฟลเดอร์นี้เข้ามานะคะ เป็นรูปปกแบบนี้ น่ารักมาก